เฉลี่ยปกติเขา21องศาเซลเซียสนี่ ถูกทำลายไปเลย ตามปกติหน้าหนาวของเขาเนี่ยก็ประมาณ8องศาเซลเซียส กลางวันก็ประมาณสักราวๆ12ถึง15กำลังสบายอย่างที่สุดแต่ปีนี้ผมไปมาแล้วครับหิมะขาวโพลน ไปถึงวันแรก2องศาเซลเซียส พอตกเย็น เป็น -1 ตกค่ำเป็น -1 เช้ามืดเป็น -3 พอเดินทางมาที่ แอฟริกาใต้ตอนสุด ปลายแหลม ที่เคปทาวน์ อุณหภูมิดีขึ้นมาหน่อยครับ มาเป็น5ครับ แต่หิมะยังปกคลุมเขาสูง อยู่ มองเห็นขาวโพลนไปหมด แสดงว่าปีนี้หนาวมาก ก็ดูสิว่า เจ้าองุ่นที่เขาปลูก จะเป็นยังไง แต่คงไม่เป็นไงหรอกครับ เพราะว่าองุ่นในช่วงนี้ยังไม่ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวยังไม่ได้ชูช่ออรชรยังไม่ได้ออกอะไรมา เพราะว่าเขาจะเก็บเกี่ยว ผลองุ่นทางซีกโลกใต้เนี่ย ก็ประมาณราวๆเดือนมกราครับ เวลานี้โอ้โห อีกตั้งหลายเดือน นี่เขาเพิ่งจะเรียกว่า ตากรากนะครับแล้วเพิ่งจะเสียบกิ่งต่อตา ก็ยังไม่มีผลอะไรสำหรับในกรณีที่เกิดความหนาวเย็นขึ้นมาอย่างนี้ นั่นก็เรียนให้ทราบว่ามันเป็น เรื่องที่ วิปริตในปีนี้ บ้านเรานี่ก็ฝนตกหนักเหลือเกิน ตกดีตกได้ตกดี คล้ายๆก็จะสั่งฟัง แล้วก็ดินฟ้าอากาศ ในปีนี้ เกิดแผ่นดินไหว อย่างที่ฮอกไกโดเนี่ยนะครับ ไหวหนักเกือบจะเท่ากับไหวที่โกเบที่ญี่ปุ่น ท่านจำได้ไหมครับแผ่นดินไหวที่โกเบ สะพานลอย ทางลอยฟ้าถนนหนทาง ยุบ หักแยก อุ้ย ทำให้บ้านเรือนเนี่ย พังลงมาซะไม่รู้จะเท่าไหร่ นั่นเป็นแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงที่ โกเบ คงจะจำกันได้ ส่วนที่ฮอกไกโด เมื่อเดือนก่อนเนี่ย ก็ไหวหนักถึงขนาด8ริกเตอร์ ถนนหนทางในเมืองนี้แยกออกไปเลย ถ้าใครไปอยู่แถวนั้นมีหวังโดนธรณีสูบลงไป ธรณีสูบใน พุทธศาสนาที่ว่าไว้นะมีจริงนะครับ ก็เกิดจากแผ่นดินไหวเหล่านี้เองนะครับ ที่ธรณีสูบ ยิ่งไปกว่านั้นในทะเล มี สึนามิ คือคลื่นยักษ์ จากใต้ท้องทะเล ซึ่งเป็นคลื่นที่หนา คลื่นที่รุนแรงมากแล้วก็สูงเป็นเท่ากับตึกหลายต่อหลายชั้น ผมได้เห็นรูปในหนังสือพิมพ์เมื่อ วันที่ราวๆเดี๋ยวก่อนวันที่ที่เกิดใหม่ๆอ่ะวันที่27 28นั่นแหละครับ เห็นเรือ ขึ้นมา เกยตื้นอยู่บนฝั่ง นึกว่าเป็นเรือเล่นๆเขาเอามาเรียงกันไว้แต่ที่จริงเป็นเรือจริงครับ แต่เขาถ่ายให้เห็นหลายๆลำความเสียหายเหลือจะขนาดนับนั่นแหละครับเป็น เรื่องของแผ่นดินไหว เพราะว่าดินฟ้าอากาศวิปริต ทาง ญี่ปุ่นก็มี ทางพม่าก็มีเราก็ได้รับผลกระทบ ทำให้ตระหนกตกใจเล็กๆน้อยๆไปเท่านั้นเองไม่มากอะไร เพราะของเราจะสร้างอะไรเราเผื่อไว้แล้วโดยเฉพาะเขื่อน เขาสร้างเผื่อ เรื่องแผ่นดินไหวไว้มากทีเดียวนะครับ เขาสร้างไว้เผื่อถึงขนาด7ริกเตอร์7ริกเตอร์นี่หมายความว่าเกิดธรณีสูบเกิดอะไรแหลกลานเลยทีเดียว เขาสร้างเผื่อไว้ ไอ้ after shock หรือคลื่นแผ่นดินไหวที่เรารู้สึกนะ มันเพียงแค่ 4.5 เราก็จะได้ยินแล้วครับ จะรู้สึกแล้วครับ ขนาด 4.5 นี้เราก็จะต้องไหวไปไหวมาอย่างแน่นอนนอนอยู่หงายหงายอยู่มันพลิกเองอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ตอนที่เราเจอแผ่นดินไหวนี้ไม่ถึงขนาดหรอกครับ เพียงแต่หลานสาวผมอยู่ที่เชียงใหม่ คงจะอยู่ใกล้ แผ่นดินไหวในพม่าสักหน่อยบอกว่านอนเสร็จแล้ว มันพลิก เองไม่ได้พลิก ด้วยตัว มันพลิกเองตามแผ่นดินมันไหว ก็ไม่มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นครับ ส่วนฝนสิ ตกได้ตกดีตกจริงจริงจังๆตามธรรมดามีตามนัดตกตอนเย็นตอนค่ำตอนนี้เอาใหญ่เลยทีเดียวตกตั้งแต่ตอนสายๆตกตอนบ่ายตกตอนเย็นตกตอนดึก น่าเบื่อหน่าย ก็เลยต้อง หนีนะครับ หนีฝน ไปกับทัวร์ไรนิชทราเวล ก็ไปทำหน้าที่ด้วยเพราะว่า เขาขอให้ไปดูแลอะไรต่างๆนานา พวกร้านอาหารต่างๆที่ผมไปก็เป็นที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว ก็เลยต้องไปกับเขา ก่อนไปก็ต้อง อัดเทปล่วงหน้าไว้ อัดกันหูตูบเลยนะครับเพราะว่าผมจะต้องอัดเทปล่วงหน้าไว้วันที่3 4 5 6 7 8 9 7 วัน 7 เทป เพราะฉะนั้นถึงได้เรียนมาว่า ในช่วงนี้7ถึง3ถึง9นี้ ข่าวฝากต่างๆนานานี้ ส่งมาให้ผมแล้วจะไม่ได้รับการออกอากาศ เป็นเรื่องที่ผมอัดเอาไว้แล้วทั้งสิ้น เรื่องใหม่ๆไม่มีเลยนะครับ อย่าหาว่าใจดำแต่ เรื่องของเรื่องก็คือว่า เป็นกระป๋องที่ผมอัดใส่เอาไว้ เพราะฉะนั้นไม่ทันเหตุการณ์ครับ ไปซิดนีย์ ด้วยเครื่องเช้าเนี่ย ผมไม่ได้เคยไป เพิ่งจะคราวนี้แหละครับ แต่นึกขึ้นมาได้มันก็ดีหรอก แต่ต้องตื่นเช้าหน่อย เพราะว่า ทัวร์เนี่ย เขาจะต้อง เรียกล่วงหน้าถึง3 ชั่วโมง เครื่องออก8 นาฬิกา เขาจะให้พร้อมกันเวลา6 นาฬิกาแล้วครับ ยิ่งไปกว่านั้น บางทีเขาจะ ให้ไปประมาณ 5:30 ซะด้วยซ้ำไป เพราะว่าเรื่องของการเข้มงวดในการตรวจกระเป๋าเดินทางนี่นะครับจะทำให้เสียเวลามาก แทนที่จะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงเศษๆถึง2 ชั่วโมงก็จะต้องใช้ถึง3 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น ตี 5เนี่ย เขาก็จะไปพร้อมกันแล้วที่สนามบินดอนเมือง ก็จะไปกันที่เทอร์มินอล1เคาน์เตอร์หมายเลข1การบินไทย ส่วนผมนั้น อาศัยที่อยู่มานาน ก็ พอจะรู้ ทางหนีทีไล่ ก็จะไปถึงเรียกว่า เป็นคนสุดท้ายที่จะไปชี้กระเป๋าเดินทางแหละครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ต้องตื่นเช้าอย่างที่สุด ไอ้การตื่นเช้าของผมเนี่ยมันไม่มีปัญหา แต่มันจะมีปัญหาเรื่องการ ขับถ่าย การเข้าห้องน้ำห้องท่า ตามปกติแล้ว ก็พูดก็พูดนะครับอายุอานามมันมากแล้วเรื่องนี้พูดไปก็ไม่น่าอับอายอะไร ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า พอคนอายุมันมากแล้วเนี่ย พอตอนดึกมันจะต้องตื่นขึ้นเข้าห้องน้ำปัสสาวะสักทีหนึ่ง เป็นประจำแล้วก็มาตื่นเช้าอีกทีหนึ่งก็จะต้องเข้าห้องน้ำ พอรับประทานอะไรเข้าเล็กน้อยก็จะต้องเข้าห้องน้ำอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่าในตอนเช้าเนี่ยสมมุติถ้าเราจะเข้าห้องน้ำ6 นาฬิกา พอเวลาประมาณ8 นาฬิกาเราจะต้องเข้าอีกครั้งหนึ่งแล้ว เป็นอย่างนี้เป็นประจำ เพราะฉะนั้นการจะไปกับทัวร์ที่บอกว่าทางมันโสภาสำหรับแก่อย่างผมเท่านั้นเขาก็บอกว่าถ้าไอ้เช้าเนี่ยไม่ไปไม่เป็นไร เพราะสิ่งสำคัญต้องการไปดูก็คือเรื่องของอาหารการกิน และเรื่องที่กลายเสร็จแล้วไปไหนป่าก็กินดีอยู่ดีเลี้ยงตลอดแค่ก็คือภาระที่ผมต้องไปทำให้ครับ เช้านี้ก็ไปหน่อยแต่ก็เป็นนะครับ เครื่องบินมันก็ดีของน้ำของท่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณอยู่เพราะว่ามันมาแต่ปี 2503 ถึงทุกวันนี้40 ปีเต็มนะครับ ส่วนไปออสเตรเลียเนี่ยไปตั้งแต่ปี 2503 นะ ฟังรัก ผมขออนุญาตหนีฝนไปออสเตรเลียตั้ง7 วันนะ โดยออกเดินทางเช้าวันนี้แล้วมาต่อเช้าวันที่9ก็3 4 5 8 9ไปสักวันครับ ก็เรียนทราบแล้วช่วงนี้ข้าที่จะออกอากาศทำไมครับเอาไว้มัน ผมก็ ออกอากาศที่ทางธุรกรรม ไม่ได้ดำอะไรอย่างไรแต่ว่าตัวไม่เสียใจฟัง ตั้งแต่วันที่เป็นต้นไปจนกระทั่งวันกลับเป็นสิ่งที่ล่วงหน้าสายเทปเอาไว้กระป๋องเปิดฟังบุตรหลอด ลูกกันยีก็ว่าให้อภัยผมก่อน การเดินทางเที่ยงตอนเช้าเนี่ยก็ไปถึงที่ ซิดนีย์เวลาราวๆ2 ทุ่มเสร็จ เวลาที่ออสเตรเลียนี้ จะ แตกต่างกับเรา3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ของเขาล่วงหน้าไปแล้ว เป็นเวลา2 ทุ่ม แต่เป็นเวลาในเมืองไทย แค่ 5 โมงเย็น เราก็ยังไม่เหน็ดไม่เหนื่อยอะไรแล้วก็ยังไม่รู้จักจะง่วงอะไรซะด้วยนะครับ พอลงจาก เครื่องบิน เขาก็จะพาเข้าไปพัก ในเมืองครับ ในตอนนี้ ซิดนีย์กำลังจะมีงานรักบี้เวิลด์คัพ ซึ่งเป็นกีฬาที่ทุก คน ที่เป็นฝรั่งโดยเฉพาะออสเตรเลียคลั่งไคล้ไหลลง จะมีการแข่งขันรักบี้เวิลด์คัพ เมื่อเป็นเช่นนั้นเวิลด์คัพครับไม่ใช่เวิลด์คลับผมกระดกลิ้นไปหน่อย เมื่อเป็นเช่นนี้ โรงแรมทุกโรงเต็มไปหมดเลยทีเดียว คณะทัวร์ของเราเนี่ย ไปกันหลายคน เพราะฉะนั้น ตามที่เราขอ book เอาไว้ที่เมอร์เคียว ในคืนวันแรกก็ยังไม่ได้ ต้องไปอยู่อีกโรงหนึ่งก่อน แล้วพอวันรุ่งขึ้นถึงจะกลับมาพักที่เมอร์เคียว โฮเทลนะครับ ซึ่งเป็นทำเลที่ตั้งที่เหมาะที่สุดอยู่ ใจกลางเมือง อยู่ที่สถานีรถเมล์สถานีกลางเขาเรียกอะไรท่ารถ ทั้งท่ารถเมล์ ท่ารถ ใต้ดิน มาโผล่อยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีไปไหนมาไหนสบายมากครับ โรงแรมเมอร์เคียวนี้นอกจากจะ เป็นโรงแรมชั้นหนึ่งแล้วก็อยู่สะดวกสบายเนี่ยนะครับ ชั้นล่าง <coughs> ก็มีร้านอาหารเชลชวนชิม เป็นอาหารไทย ที่ เป็นอาหารไทยตามตำรับดั้งเดิม โดยฝีมือของคุณวัด หรือชื่ออัคเดช วัดนั่นเป็นชื่อเก่า เขาเคยเป็นตำรวจอยู่191แล้วก็ออกไป หากินอยู่ที่ ออสเตรเลีย ด้วยเขามีฝีมือในทางทำกับข้าว เขาไปเมื่อ20 ปีก่อนนะครับ ไปถึงก็ไปทำงานอยู่ตามโรงแรม พอปีกกล้าขาแข็ง เขาก็มาเปิดร้านขายอาหารไทยของเขาเอง ที่ King's Cross หรือพัดพงของซิดนีย์ <coughs> เป็นเปิดร้านเล็กๆอยู่ ลูกค้าคือ ลูกเรือของสายการบินไทย ตั้งแต่กัปตัน โคไพลอต ช่าง purser สจวต แอร์ ตลอดจนผู้บริหาร เป็นลูกค้ามาโดยตลอด จะขยายก็ขยายไม่ได้ อยู่มาวันหนึ่งทางโรงแรมเมอร์เคียว เขา มากิน เจออาหารไทยเขา ติดอกติดใจ ทั้งๆที่ร้านอาหารไทยในซิดนีย์เนี่ยมีหลายร้าน แต่ผู้บริหารของโรงแรมเมอร์เคียว เขาเคย มาเป็นผู้จัดการโรงแรมอยู่ในเมืองไทย เขาติดอาหารไทยครับ ไม่ใช่มีภรรยาเป็นอาหารเป็นไทยนะครับ ภรรยาก็เป็นฝรั่งนั่นแหละ แต่ติดใจรสชาติอาหารไทย เมื่อมารับประทานอาหารร้าน บางเลน ผมให้ชื่อว่าบางเลน ของคุณวัดเขา ก็ติดอกติดใจชักชวนให้ไปขาย ที่ห้องอาหารเดิมชั้นล่าง ติดกับล็อบบี้ คุณวัดก็ ตกลง มีการทำสัญญาอะไรกันเสร็จแล้ว ก็ ปิดร้านโน้นย้ายมาอยู่ใต้ ชั้นล่างของโรงแรมเมอร์เคียว ที่ตรงนี้ค่อยยังชั่วหน่อยครับเพราะว่า จะมี ประมาณสักราวๆรับคนได้คราวหนึ่งนี่ก็ ร่วมร้อยคน ร่วมร้อยคนครับ ดีกว่าเดิม แล้วก็มีเครื่องดื่มมีอะไรพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างคือมีไลเซนส์ ที่โน่นน่ะเขากินถ้าเขากินข้าวเขาก็ต้องมีไวน์ด้วย เมื่อมีไวน์ขายด้วยโดยได้ license แล้วก็ ทำให้ลูกค้า มานั่งกันมากมาย เขาทำบุฟเฟ่ต์กลางวันด้วย เรียกว่าพอเริ่มสตาร์ทเมื่อ ต้นเดือนก่อน ก็ขายดิบขายดีมาโดยตลอด ก็ต่อไปนี่คงจะมี เศรษฐีใหม่ ทางด้านอาหารไทยเกิดขึ้นมาคนหนึ่งแล้วนะครับ ที่ร้านเมอร์เคียวเฮ้ยที่ร้านบางเลนอยู่ใต้ ชั้นล่างของโรงแรมเมอร์เคียว เมอร์เคียวซิดนีย์โฮเทล วันที่เราไปถึงวันแรกนั่นนะ ก็จะต้อง ไปรับประทานก่อน ถึงจะเป็นเวลา 2-3 ทุ่ม แต่ก็เทียบกับเวลาไทยแล้ว ยังหัวค่ำซะเหลือเกิน กินข้าว เย็นเนี่ย รู้สึกว่าจะ หัวค่ำไปหน่อยด้วยซ้ำไป สมมุติว่าถ้าเราได้เริ่มรับประทานอาหาร ตอน 5 ทุ่มที่นู่นนะครับ 4 ทุ่มที่นู่น ก็เท่ากับทุ่มหนึ่งของเมืองไทย ทุ่มหนึ่งรับประทานอาหารเย็นนี้กำลังพอดีเลยทีเดียว เราไปถึงที่นู่น ตีซะว่าเป็นเวลาไทย 5 โมงเย็น กว่าจะออกจาก ท่าอากาศยาน King Fort Smith ก็คงจะเป็นเวลาราวๆชั่วโมงหนึ่ง ถึงชั่วโมงครึ่ง ก็จะเป็นเวลาราวๆ 6 โมงครึ่ง ไม่เกิน 7 โมง ก็จะได้ เข้าเมืองมาถึงปั๊บ รับประทานอาหาร ค่ำที่ร้านบางเลนซะก่อนเลย อาจจะเป็นอาหารหนักอาจจะเป็นอาหาร จำพวกข้าวต้มเพราะก่อนที่จะลงมาบนเครื่องเขาก็เสิร์ฟอาหาร ถือได้ว่าเป็นดินเนอร์แล้วนะครับ เขาจะเสิร์ฟอาหารก่อนถึง สนามบินที่ซิดนีย์ ประมาณ2 ชั่วโมงก็เท่ากับเรากินอาหารค่ำเวลาบ่าย 3 โมง ยังไม่ได้อิ่มได้ออกไม่ได้หิวอะไรเลยยังอิ่มออกอยู่แท้ๆเพราะฉะนั้นพอเวลามากินข้าวเวลาเราๆทุ่มหนึ่งของเวลาเมืองไทยนี่ ทุกคน ก็แฮปปี้ครับ หลังจากนั้นก็เข้า โรงแรม อาบน้ำอาบท่า นอนอุตุนิยมวิทยาไปเลยทีเดียว สำหรับซิดนีย์เนี่ยผมได้เรียนได้ทราบแล้ว ว่าผมมา ซิดนีย์ครั้งแรกที่สายการบินไทยบินมาซิดนีย์ เมื่อปี 2513 และด้วยภารกิจที่ผมทำงานอยู่กับการบินไทย ผมก็จะต้องบินมาบ่อยๆ อยู่เสมอ ตีซะว่า เดือนละหนเนี่ยเป็นอย่างต่ำ ถ้าถึงเวลา 28 กรกฎาคม ซึ่งในตอนนั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารยังดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จเจ้าฟ้าชายอยู่ แล้วก็ ส่งเล่าเรียนอยู่ที่ ดัน King's School จาก King's School ก็เสด็จไปเข้าโรงเรียนนายร้อยดันทรูน ที่แคนเบรา ผมก็มีหน้าที่ ที่จะต้องเป็นตัวแทน ของสายการบินไทยนำเอาของขวัญไปถวาย เป็นประจำทุกทีไป ทุกปีครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นปี 2515 เป็นปีที่ ทูลกระหม่อม มีพระชน 20 พรรษาบริบูรณ์ ทางเมืองไทยก็มีการ สถาปนา ทูลหม่อมขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในปี 2515 ท่านจำได้ไหมครับ ในปีนั้นแหละครับ เผอิญ ก็เป็นเดือนธันวาคมนั่นเอง เจ้า Black September ก็มายึด สถานทูตอิสราเอลที่ซอยหลังสวน โอ้โหโกลาหลใหญ่เลยทีเดียว ในวันนั้นก็จะเป็นวันที่ มีพิธีพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชด้วย ผมก็วุ่นสิ งานทางนี้ก็ต้องทำแล้วในตอนนั้นผมก็ไปรับเสด็จ จากซิดนีย์ มาถึง กรุงเทพ พอมาถึงปั๊บผมก็ล้มป่วยลงเป็นปอดบวมเริ่มเป็นปอดบวม ก็พอดีกับมี Black September พอดี กัปตันพร้อมนายของผมก็เรียกตัวเข้าไปใช้ ตอนนั้นผมนอนพักอยู่ที่เอราวัณก็ต้องไป ทำงานอยู่โดยตลอดไม่ได้เข้าพิธีเลยนะครับ เหตุการณ์ในตอนนั้นก็เป็นตอนหนึ่งที่ อยู่ในความทรงจำมาโดยตลอด ผมไป ซิดนีย์ หลังจากนั้นก็บ่อยๆอยู่ตลอดนะฮะ ก็ไม่รู้สึกแปลก ก็เหมือนไป กับที่ซึ่งเคยคุ้นๆหลายต่อหลายแห่ง ที่ คณะที่ทัวร์ Rhenish Travel เขาพาไปเนี่ย ผมว่าไปมาแล้วไปมาไม่รู้ตะกี่หนตะกี่หน เท่าที่เขาทำโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย เป็นโปรแกรมที่ไม่ใช่ชะโงกทัวร์นะครับ เพราะเขาไปอยู่นาน เขาอยู่3 4 5 6 7 8 6 วันเต็มๆไม่ใช่ชะโงกทัวร์ อย่างแน่นอน ก็เป็นการดีสำหรับคนที่เคยไปมาแล้ว ไม่ใช่คนที่เพิ่งจะเริ่มไป แต่ซิดนีย์เนี่ยเป็น ทวีปที่กว้างขวางใหญ่โต ไม่เหมือนในยุโรป ยุโรปนั้น เราเรียกว่าชะโงกทัวร์ได้อย่างเต็มภาคภูมิ เพราะว่าประเทศแต่ละประเทศ มีอาณาเขต ติดต่อกัน แล้วก็มีเนื้อที่ไม่มากมายอะไรนักหนา เทียบกับอย่างนี้อย่าง ออสเตรเลียไม่ได้เลย อย่างเช่น ออสเตรเลียตะวันตกที่มีเพิร์ธเป็นเมืองหลวงนั้น เนื้อที่ของเขาเท่ากับดูเหมือนจะ ครึ่งหนึ่งของทวีปยุโรปครับ ผมจำตัวเลขไม่ได้ชัดแต่เรียกว่า บรรจุประเทศในยุโรปเข้าไปหลายประเทศในออสเตรเลียตะวันตกได้ที่ยุโรปนั้นมันชะโงกทัวร์จริงๆ2 ชั่วโมงผ่านไปอีกอันแล้วโอ้นี่เบลเยียม ไปเอานี่อะไรเอานี่เข้าเยอรมันแล้วเอานี่เข้าฝรั่งเศสแล้วอะไรไปตามเรื่องนะ แต่ของเรา ไปถึงไหนแล้วล่ะอ๋อ นี่กำลังอยู่ระหว่างทางจะไปแคนเบอร์รา เอ๊ะนี่ถึงไหนแล้วโอ้นี่เรากำลังจะไปฮันเตอร์แวลลีย์อันนี้เรากำลังจะไปโน่นไปนี่ มันไม่ใช่ชะโงกทัวร์ แล้วก็เขาบรรจุโปรแกรมไว้ดีดีครับ อย่าง คนที่เคยไปออสเตรเลียมาแล้วเนี่ย หมายมั่นปั้นมือก็คือว่าจะไปกินดีอยู่ดี โดยเฉพาะไปในดินแดนที่มีการผลิตไวน์ ที่ฮันเตอร์แวลลีย์ ผมจะพาไปพักที่ รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่า Peppers ที่ตรงนั้นมีต้นพริกไทย เป็นสัญลักษณ์ เป็นต้นนะครับไม่ใช่ขึ้นตามค้าง ไปถึงก็จะเห็นเป็นสิ่งแปลกประหลาด มี ที่พักดีดีแล้วก็มี อาหารอร่อย ร้านชื่อว่าเชพก นี่ก็ต้องไปอยู่ดีกินดีที่นั่น ทัวร์ธรรมดาไม่เคยไปพักหรอกครับ เพราะว่ามันแพง เหมาะสำหรับท่านที่เคยไปมาแล้ว ก็อยากจะอยู่ดีกินดีแล้วก็ส่วนการไปเที่ยวก็เท่ากับเป็นฟื้นความทรงจำมีแยะทีเดียวครับ วันรุ่งขึ้น ที่ซิดนีย์เนี่ยเขาจะพาไปหาดบอนได ที่เวลาหน้าร้อนเนี่ยเขาจะ เปลือยกายเดินกันอยู่แถวนั้นนะครับ มีบ้านเศรษฐีบนเนินเขาไปดูเดอะแกป นะ ไปดูอควาเรียมคือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ไปกินข้าว กลางวันกินเฝอที่ ร้านชื่อไส้ง่อน ไปเที่ยวเดอะร็อกซึ่งเป็นจุดที่ เขาเอานักโทษจากอังกฤษมาขึ้นตรงนั้นมาสร้างบ้านแปลงเมืองกันอยู่ที่นั่น แล้วนั่งเรือชมอ่าวซิดนีย์ดู โรงละครโอเปร่าเฮาส์ดูฮาร์เบอร์บริดจ์ แล้วกลางคืน ก็จะได้ไปกินอาหาร ยอดเยี่ยมที่มีเป๋าฮื้อครับ เป็นเป๋าฮื้อชนิดที่เขาเรียกว่า green lip เอามาแล่บางๆจุ่มน้ำซุปแบบชาบูชาบู อร่อย จนลืมอิ่มครับ นั่นก็มีเป็น โปรแกรมทัวร์ที่ผม ย่อยๆเอามาให้ท่านได้ฟังนะครับก็ขออนุญาตไป7วันแล้วกลับมารับใช้ท่านตามเดิมครับสวัสดีครับ